สวัสดีครับ ตอนนี้กับช่องน้องมาวินครอบครัวตัววนะครับวันนี้เรามาเล่น Roblox นะครับผม map เอ่อขุดเจาะไม่มีชื่อนะครับ อันนี้จะเป็นเหมือน ให้เราขุดแร่นะครับ จะเป็นแร่ข้างในใต้ดินนะครับ เราก็ต้องไปใช้สว่านในการเจาะนะครับ นี่เริ่มต้นเราก็จะอย่างนี้เลย โอ้โห ดูคนอื่นดิ โคตรโหดดูดิ แต่ละคนโคตรตึง ไปครับแล้วก็ขุดไปเลยครับ อันนี้ก็จะเป็น Tycoon นะครับผม เหมือน Tycoon หรือว่า Simulator นั่นเอง ไป โอเค อุ้ย ตอนนี้ที่เราได้มามีดีบุกนะครับ แล้วก็ มีเหล็กนะครับ ทองแดง แล้วก็อิริเดียมนะครับ แล้วก็ถ่านหินนะครับ ไปขายเลย ขายให้หมดเลย อุ้ย เงินเจ็ดร้อยกว่าบาท ซื้อสวัสดิ์ครับ เจ็ดร้อยกว่าบาทก็ซื้ออันนี้มาสองอันเลย โอเค เฟิร์ไป อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ โอเค เอาวางไว้ นี่ละกัน ฟึบ โอเค แล้วก็ตรงนี้ ฟึบ เรียบร้อย เราจะให้มันขุด อ๋อ นี่มันขุดอยู่ครับ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยว ฟึบ โอเค อ๋อ นี่ แล้วมันก็นี้เราเก็บไปครับ โอเค เราก็ขุดช่วยครับ ฟึบ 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 เหมือนอิริเดียมน่าจะแพงนะครับ ตอนนี้มีแต่อะไรก็ไม่รู้ ได้ทองแดง ได้เหล็กมา โอ้โห ถ่านหิน ทองแดง เหล็ก ดีบุก ทองแดง เหล็ก สังกะสี มีแต่อะไรไม่รู้ ตอนนี้เดี๋ยวผมเก็บก่อนละกัน ฟึบ โอเค ฟึบ โอเค ขายเลย เดี๋ยวเดี๋ยวขายขาย อุ้ย อิลิเดียมเนี่ยผมได้มาอันนึงแพงด้วย โอ้โห ฟืบขายเลยโอ้โหได้พันเป็นพันเลย นี่คืออะไรโทเค็นอ๋อมันน่าจะเป็นที่เอาไว้ปรับเวลา ไปดีกว่าอะไรคือสว่านมืออ๋อ สองพันเลยเหรอ อันนี้ ที่เก็บของคืออะไรอ่ะ หมื่นหนึ่ง โอเคซื้อไม่ได้ครับ ผมเก็บตังค์พันสองดีกว่าจะมาซื้ออันใหม่ เก็บเลยเก็บเลยโอเค ไปครับแล้วก็ขุดเองครับ เฟิร์บ ทองแดงครับถ่านหินครับถ่านหินอีกสังกะสี โอ้โหอิลิเดียมหน่อยอิลิเดียมเฮ้ยอิลิเดียมมีป่ะ ขอดีๆเลยอะอิลิเดียมอะไรเงี้ย ไม่ได้เงิน เอาเฟิร์บเฟิร์บเฟิร์บ มีแต่อะไรก็ไม่รู้ไปเถอะ เก็บครับได้อะไร อะไรไม่รู้ ไปดีกว่า เดี๋ยวเราเอาไปขายครับ โอ้โหได้เมียเท่าไหร่จะถึงว่าได้ครับ โอเคแล้วก็ไปซื้อครับพันสองไปเลย ไปบ้านครับ โอเค เฟิบ แจ๋ว เดี๋ยวนะ เอาให้มันใกล้ๆหน่อยครับพื้นที่จะได้เยอะ โอเค เดี๋ยวนะ โอเค โอเค เรียบร้อยอ้าว เดี๋ยวนะ ฟึบ โอเค ได้แล้ว เก็บครับ ฟึบ แล้วก็ขุดช่วยครับ โอเค ขุดไปครับ เฮ้ยเหมือนเราได้เหล็กเรืองแสงด้วย โอ้โหน่าจะแพง ฟึบ ดีบุก โอ้ยอะไรวะเนี่ย เยอะจัดเลยครับ ไปขุดช่วย โอ้โห ถ่านหินเยอะจัดเลยครับแต่ไม่แพงด้วย โอเค ขุดไปครับ นี่อันนี้ผมซื้อมานะเป็นสว่านคู่นะครับอันนี้จะเป็นสว่านเดี่ยวนะครับ เก็บนะครับ ถ่านที่แพงที่สุดตอนนี้ผมที่เคยเจอมาน่าจะเป็นอิลิเดียมนะครับ อุ้ยอะไรเนี่ย ทางสเตย์อะไร น่าจะแพงครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปขายก่อน อุ้ยหกร้อยเดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไรอะ งานฝีมือ คืออะไร ขายเลยละกัน ปึ๊บ อุ้ย ได้ ตอนนี้ตังมีพันสี่ครับ ซื้อสวรรค์คู่เพิ่มอันหนึ่ง ไป เล่นง่ายครับ แบบ แบบนี้เล่นง่ายมาก โอเค เรียบร้อย เก็บ เก็บก่อน ฟึบ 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 โอเค แล้วก็ขุดช่วยครับ ฟึบ โอเค ขุดต่อไปแล้ว โอเค ดูเครื่องก่อนแล้วกัน อุ้ย มีทองด้วยครับ ทองนี่ ทองครับ นี่ ได้ทองมา โอเค เก็บอีก ได้เงินมาครับ เก็บอีก ได้อะไรเนี่ย อุ๊ย เดี๋ยวๆ กดผิดครับ เดี๋ยวนะ โอเค ฟึบเก็บ ได้นิกเกิลมา นี่คืออะไร เอ้ยไม่ใช่ เอาเก็บไป โอเค หุย แพลทินัมคืออะไรอ่ะ อุ้ย ร้อยสามห้าเองเหรอ ขายเลย ไป เรียบร้อย ได้มันพันสองก็ซื้อต่อดีครับ สวรรค์คู่ครับ สวรรค์คู่เลย ไปครับ แล้วต่อไปผมจะเก็บตังค์ซื้อสว่านที่แพงกว่าเดิมครับ โอเค เรียบร้อย ฟึบ ฟึบ โอ้โหย ฟึบ โอ้ย กดผิดอีกแล้ว โอเค เรียบร้อย ที่เหลือก็รอ รอเครื่องขุดครับ เก็บ เก็บ เก็บครับ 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 เราก็ช่วยขุดครับ ขุดไปครับ ขุดไปเลย ไป เอาขุดต่อเลยครับ ไปเดี๋ยวดูเครื่องก่อนมาเก็บครับ เก็บต่อ อุ้ย ดีอยู่เอาไป เก็บ เก็บ อ่ะขายครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเก็บตังค์ซื้ออันสี่พันแล้วกัน อุ้ย มี rebirth ด้วยนะครับนี่ โอเคไป เดี๋ยวนะ ขอดูก่อนแล้วกัน นี่คืออะไรอ่ะ อันนี้จะเป็นเหมือนโทเทมครับ เฮ้ย อ๋อ ให้เราเข้าร่วม Discord นะครับ แล้วก็กดเข้าร่วมกลุ่มนะครับ มันเราจะได้ตังค์หมื่นห้านะครับ แล้วก็ที่ขุดนะครับ เดี๋ยวที่หลังแล้วกัน ไป ไปดูของเขาดีกว่า โอ้โห โคตรโหดเลย โอ้โห ดูดิ โอ้โห แต่ละอย่างโคตรโหดเลยครับ โหดจัดอะโอ้โห ดู ตึงจัดอะแต่ละคนนะโคตรโหด เฮ้ย อันนี้คืออะไรเดี๋ยวดูกัน อ๋อ อันนี้มีแลกเปลี่ยนได้ด้วยครับ ไปเดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้คืออะไรตู้โชว์ อ๋อ ต้องเสีย Robux ครับ อ๋อ นี่เราสามารถ อ๋อ เปลี่ยน skin ได้ โอเค ไปครับ เก็บครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อุ้ย อัน อันนี้ดีอยู่ เก็บ โอเค ไม่ค่อยดี เก็บอันนี้ต่อ เก็บต่อครับ เอาไปขายก่อน ตังจะได้ สองพันนะ เอ้ย สี่พัน เออ เอ้ย กี่บาทเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน เท่าไหร่เนี่ย สี่พันครับ ก็ขุดยาวๆไปครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนที่ขุดบ้างครับ มาขุดตรงนี้มั้ง ขุดไปเลยครับ โอเค โอเคครับ ไป ไปเก็บดีกว่า อ๋อ เกิดใหม่เราต้องอะไรอ่ะ คืออะไร เกิดใหม่ ต้อง คืออะไรไม่รู้ครับ อันนี้เราเพิ่งมือใหม่ครับ ฟึบ เก็บ เก็บให้หมดเลย อ่ะเก็บครับเก็บ โอเค โอเค นี่คืออะไร อ๋อ ตั้งค่าครับ โอเคครับ แล้วเก็บไปต่อเลยครับ ขายเลย อืม เพิ่งสองพันเจ็ดครับ แล้วมันต้องใช้เนี่ย อุ้ย โอ้โห ดู ทำไมเขาโหดกันจังเลย ผมยังมือใหม่อยู่เลย โอ้โห ดูของคนอื่นดิ โคตรโหด โอ้โห โหดจัด ไปดีกว่า โอเค โอเคครับ เก็บ เก็บแร่ก่อน เก็บเลย เฟิบ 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 อุ้ย มันได้อะไรสักอย่างมันเรืองแสงครับเมื่อกี้ ขายก่อนละกัน เพิ่งสามพันเองครับ โหย ได้นิดเดียวเอง เก็บไป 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 เฟิบ เฟิบ อุ้ย ได้หินจันทร์ครับ น่าจะของดี หรือเปล่า หินจันทร์เท่าไหร่ ไม่บอกด้วย เดี๋ยวๆอ๋อ นี่ไง แปดร้อยครับ ขายครับ โอเค สี่พันแล้ว ซื้อเลย ไป เอาไปติดตั้งครับ โอ้โห เครื่อง เครื่องใหญ่จัด พัง โอ้โห ดูดิ โคตรโหด โคตรเท่ ผมขายได้ไหมเนี่ยสองอันเนี้ย สามารถขายได้ไหม อ๋อ นี่ ขายได้ ขายไปเลยครับ ขายครับ โอเค สวัสดิ์อันไหนไม่ค่อยดีผมก็ขายไปแล้วกัน เก็บครับ เก็บ เก็บ อุ้ย ไทเทเนียมด้วย เก็บเลยครับ ขายครับ โอเค ไป เก็บเลยครับ แล้วก็ขายครับ อุ้ย ได้อลูมิเนียมด้วย แพงด้วยครับ ไป ขาย สองพันห้า ซื้ออะไรดี เฮ้ย สว่านมือสองพันเหรอ ไป ผมซื้อสว่านมือมาครับ โอเค ไปครับ เอาอะไรเนี่ย เอาเอาบั๊กเฉย โอเค ไปครับ ขุดเลยครับ อุ้ย น่าจะแพงด้วย อะไรเนี่ย โคบอลเหรอ ไปครับขุดไป ผมไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือว่าโคบอลหรือโคบอลไม่รู้ หรือว่าโคขุนเอ้ยไม่ใช่ อ่ะ ไป ไปไปไปขุดต่อเลยครับ ขุดต่อครับ ขุดต่อครับ เอาขุดต่อครับ ขุดต่อ อุ้ย ทำบั๊กได้ด้วยครับ แบบขุดรัวๆเลย เฮ้ย อัน อันนี้ผมไม่ได้กดนะ คือผมไปกดร้านค้า เอ้ย ผมกดขุดอยู่ แล้วก็ไปกดร้านค้าแล้วมันก็ขุดอัตโนมัติเลยครับ ชิลจัด โอเค พอ ไปเก็บครับ เก็บ ไป ขอดีๆ ฟึบ ได้อะไรมาไม่รู้ ที่รู้ๆขอขายก่อนแล้วกัน ขายเลย ได้มาสองพันครับ ไป ก็ทำบั๊กต่อดีครับ โอเค อ้าว อ้าว ทำไมไม่ได้แล้ว ว่าต้องอย่างนี้ อ้าว บั๊กไม่ได้แล้วเหรอ ต้องกดนานๆหรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ได้แล้ว ไม่เป็นไร ฟึบ เรียบร้อย แล้วก็ขุดต่อครับ ฟึบ โอเค ขุดไป ขายครับ ขาย ขาย ขายหน่อย ขายไป สามพันแล้ว เดี๋ยวนะ โอเค ไปดีกว่า ฟึบ อืมมีแต่คนโหดๆครับที่เล่นแบบนี้ ส่วนใหญ่นะที่ผมเห็นเขาเล่นแบบนี้มีแต่คนโหดๆอะ โหดแบบโหดจัดเลย โอ้โหดูดิ ตึงจัดอะ โคตรตึงครับ โอเคไปครับ กลับบ้านเรา กลับบ้านเราดีกว่า เก็บครับ เก็บครับเก็บครับ เก็บไปดิครับ อาขุดดิครับ ก็ขุดไปเลย โอเค ครับ ขุดไป ไปครับ เก็บครับเก็บ เก็บครับ เก็บต่อครับ ไปครับขายครับ เฮ้ยสว่านมือผมซื้ออันใหม่ไหมยังไม่ได้ครับ ผมเก็บซื้ออันใหม่ดีกว่าไอ้สว่านอะ เก็บตังค์ให้ถึงเก้าพันแล้วกัน ไปเลย เก็บครับ เก็บครับเก็บ เก็บต่อโอเค ก็ขุดต่อไปครับ ปึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย จะบอกนะว่าขุดที่ไหนก็ได้ เฮ้ย เพราะถ้าผมขุดตรงของคนอื่นอะ ตรงฟาร์มของคนอื่นอะได้ปะ ไอ้ฟาร์มแร่ได้ คือผมขุดตรงลานไอ้ลานนี้ก็ได้เหรอ โคตรตึง ไปเก็บครับเก็บ เก็บครับเก็บ โอเค ไปครับขายครับ ฟืบโอเค ขุดต่อครับ โอเค โอเคเดี๋ยว อี พี หน้าผมมาต่อแล้วกันใครที่อยาก เล่นนะครับก็เดี๋ยว จะพิมพ์ชื่อแมปไว้นะครับ